ขี้ริ้วนะครับอย่าไปเช็ดปากไม่ได้ ห้ามไปเช็ดปาก อ่าห้ามใส่ ห้ามเช็ดปาก นาง เอ่อเหมือนว่าจะ มีอุบาสกมาถวายผ้าแก่พระ ก็ไปถามพระว่าผ้าที่ผ้าที่ถวายไปเยอะๆเนี่ยพระเอาไปไหน เหมือนจะเป็นพระอานนท์พระอานนท์บอกว่าหลังจากใส่แล้วมันขาด ก็ตัดให้เป็นสบง เอาไปนุ่งได้ พอเป็นสบงเสร็จแล้วมันขาดเอาไปทำผ้าปิดแผล ผ้าปิดแผลขาดอีกเอาไปทำอะไรครับเอาไปทำผ้าขี้ริ้ว ถูพื้น แต่โยมนี่ไม่ควรนะครับโยมห้ามเอาผ้าของพระเณรไปถูพื้นไม่ได้ ถูพื้นเสร็จมันหลุดมันลุ่ยเอาไปทำอะไร เอาไปตำผสมกับดินแล้วก็ไปย้าหลังคาครับ โยมได้ฟังโอ้ผ้าที่ฉันถวายมาในพุทธศาสนานี่พระเอาไปทำประโยชน์อย่างนี้เลยครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเอามาในวัดต้องมีประโยชน์หมด นะพระเจ้า บอกให้รู้จักใช้อย่างมีค่า ทรงสอนให้เรารู้จักประหยัด แล้วก็สันโดษสันโดษก็แปลว่ายินดีในของที่มีอยู่นั่นแหละ นะครับเรื่องการฉันก็หมดไป นะห้ามฉันดังจุบจุบห้ามฉันสุดๆหรือว่า ข้าวสุกติดมือ นี่ ข้าวติดมือประเคนที่นี่นั่นไม่ได้ประเคน ข้าวสุกติดมือฉันแล้วก็เลียฝีใส่ปาก โยมบางคนนี่เลีย ผิดนะครับพระเราก็ข้าวสุกติดมือเอามาเลียผิด ไม่ฉันไปสะบัดมือไปฉันไปแล้วก็สะบัดสะบัด ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ฉันขอดบาตรถ้าฉันอยู่ในบาตรขอดบาตรดังหรือว่าช้อนช้อนดังนี่ก็ เป็นอาบัติเนี่ยเช่นขูดจานดังนะครับ ถ้าบาตรก็ขอดบาตรขูดบาตรดังนี่เป็นอาบัติ นะต้องฉันอย่างสำรวม เขาเรียกว่าฉันแบบกษัตริย์เราเป็นลูกกษัตริย์นะครับพระองค์เป็นกษัตริย์เรามาบวชแล้วท่านถือว่าพวกเราเนี่ยเป็นลูกท่าน ถือว่าเป็นลูกกษัตริย์จะต้องนั่นให้ดีต้องมีความสำรวมระวัง <coughs> ฉันไปพูดไปเนี่ยไหมครับ น้ำลายกระเด็นหรือว่าข้าวกระเด็นออกมา ดูแล้วไม่มาไม่งาม แล้วก็ในขณะที่ฉัน จะไม่พูด ไม่ฉันสะบัดมือ ไม่ฉันดำสุดๆไม่ฉันกัดคำข้าวนี่อันนี้ประเคนแล้ว ไปแกประเคนดิ สองมือครับยกให้พ้นพื้น ทุกอันเลยอันโน้นด้วย เออวางวาง อ่า นี่ดูครับมันประเคนไม่เป็นจับสองมือแล้วก็ติดกันบางคนประเคนแล้วไปจับแล้วก็ปล่อยจับสองมือตรงนี้แล้วก็ติดมา ชามนั่นด้วย โน่นด้วยโน่นด้วย วาง เนี่ยครับคนประเคนไม่เป็นอันโน้นอีกประเคน สองมือมือเดียวนี่ผมไม่ตั้งใจเอาวาง อ่าปล่อยได้ ทีนี้ฉันกัดคำข้าวอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราตักข้าวมาแล้วเนี่ย ตักข้าวตักกลับมาแล้วนะครับ ในลักษณะที่ว่ากัดคำข้าวคืออะไร อ่า พระเจ้าบอกไม่ฉันกัดช้อน อืม หรือฉันแล้วคลูดช้อน กัดคำข้าว อืม ห้าม เป็นอาบัติทุกกฎ อร่อย ข้อต่อไปครับ ภิกษุ ทำความศึกษาว่า เมื่อ เมื่อจะล้างบาตร ต้องไม่เทข้าวลงในละแวกบ้าน ห้ามเทลงใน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 เขตบ้านโยมนะครับเป็นอาบัติปาจิตตีย์ ข้ามข้อนี้อีก ขณะฉันอยู่ กลางปลาติดคอ กลางติดทำไงครับ เน้นนะเน้นทำไงเออเน้นนะดีๆดูหนังสือไปได้ต่อไปก็ได้สอนได้ กลางติดคอทำไงครับ อาปาก ให้คนอื่นแคะให้ไม่ได้ครับ อ่าต้องใช้วิธีไงครับทางที่ดีก็เดินหลบเข้าห้องน้ำอะไรไปได้ แต่ถ้าเอามือสอดเข้าปากเห็นไหมครับข้อที่ข้อที่สิบหกนี่ ภิกษุทำความศึกษาว่าเราจะไม่เอานิ้วมือสอดเข้ามาในปากในขณะฉันเอามือเข้ามาในปาก ผิดศีลครับ นะห้าม ในขณะที่ข้าวยังไม่ถึงปาก อ้าปากไว้ก่อนไอ้นี่ตักไปแล้ว แต่อ้าปากไว้รอ เป็นอาบัติครับ ฉันดังจับจับฉันดังซุบซุบ เล็กอย่างหนึ่งฉันไงครับ ฉันแบบอย่างนี้เราเคยเห็นบ่อย เราไปเจอที่ไหนครับ สึกไปแล้วไปเจอภรรยาฉันอย่างนี้ตบให้หัวทิ่มกับจานเลย นี่ฉันไงครับ อืม ฉันไปแลบลิ้นไปเป็นอาบัติทุกกฎ หรือขณะที่ฉันอยู่ยกนี่ครับ ตักมันล้นเกินไป แล้วมันก็หล่นล่วงตามทาง เดินมาเก็บกินอีก อืมสิริแสงกิริยาไม่เรียบร้อยพระเจ้าห้ามครับ เป็นอาบัติฮะ ก็ผมบอกแล้วให้หลวงพี่เอาข้าวมา แต่ได้ฉันด้วยกัน ไม่ต้องกลัวครับ ว่าจะหมดจานเนี่ยเลิกนะ อ่าทีนี้เรื่องอาหารหมดไปที่ต่อไปพระธรรมเทศนาปฏิสังยุต หมวดว่าด้วย ธรรม อัธวัชชัยหยึกหยึกหยึก